สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ Ling สาวลาว อ่า จะมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับมื้อหนึ่งเนาะ มื้อหนึ่งของ Ling สาวลาว เป็นแบบน่าเบื่อน่าเบื่อเนาะว่าสิเป็นน่าเบื่อแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า สวยแหน่เนาะเพราะว่าตื่นนอนสวย <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ Ling ก็จะออกไปซื้อข้าวแล้วก็มานั่งอยู่ในห้องแล้วก็เฮ็ดหยังแหน่เนาะแต่ละมื้อเนาะ แบบว่า Ling กินหยังแหน่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีประโยชน์อิหยังหรอก แต่ว่าก็อยากเอามาทักทายสบายดีให้ทุกคนเห็น Ling สาวลาวแต่ละมื้อว่าเฮ็ดอิสังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Ling สิออกไปซื้อข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ Ling ก็อ่าอยู่ห้องเนาะมื้อใหม่ <laughs> ออกกำลังกายยามแลงก็จะเป็นลดเป็นพวกอาหารเนาะ มื้อนี้ Ling ก็ตอนนี้ Ling ก็หาก็ออกมาแต่ตลาดพี่น้อง ไปตลาดมาแล้วก็ไปซื้อข้าวมากินเนาะ อั่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันร้อนหลายพี่น้องอากาศมันแดดแดดแล้วก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ได้ตกคือบ้านเราเลยเนาะ ว่า Ling ได้หยังแหน่มาตลาดเดี๋ยว Ling สิเอารีวิวเนาะ ว่ามื้อนี้ Ling กินข้าวกับหยังเนาะมื้อหนึ่งเนาะ อ่า ส่วนหลายเนาะ Ling จะเฮ็ดกินเองเนาะ แต่ว่า เอ่อ มื้อนี้ตื่นสายแหน่เนาะเพราะว่าเบิ่งหนังเมื่อคืนนี้เนาะก็เลยว่าตื่นสายก็เลยไปซื้อข้าวกล่องมากินพี่น้อง เดี๋ยวไปดูนำกันเนาะว่า Ling กินข้าวกับหยังเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันเนาะ เอาเป็นแบบว่าเมนูตอนแลงของ Ling ก็ Ling ไปซื้อมาแคนตาลูปมาพี่น้อง <laughs> แคนตาลูปมา Ling ก็ได้แคนตาลูปมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ้าไปเบิ่งมุมนี้รู้สึกว่าหน้ามืดเดี๋ยวเอามุมสีแจ้งๆใสๆแหน่ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดก็ Ling มื้อหน้าแดหน้าดำ <laughs> นี่ได้แคนตาลูปเขาเจ้าก็หน่วยใหญ่แรงพี่น้องก็มีอันนวมเนาะกันบวบกำซ้ำพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีเอ่อ อันนี้เนาะมันยังใหม่อยู่เนาะ เป็นหมากแคนตาลูปที่ว่าหน่วยใหญ่แรงเนาะพี่น้องเนาะ อู้ใหญ่กว่าที่ Ling ซื้อกินมาแต่ละเทื่อเนาะ โลหนึ่งสามสิบพันดงสามสิบพันดงก็ประมาณหม้องโลละห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยนี้ก็ประมาณหม้องร้อยกว่าร้อยสามสิบร้อยสามสิบบาทเนาะ มันถูกอยู่สองโลปลาย ที่จริงแล้วหั้นนะ Ling คิดว่ามันอาจจะบ่ถึงสองโลปลายดอก บางอย่างก็โลครึ่งหนึ่งแล้วก็หรือว่าประมาณหม้องสองโลบ่เต็มเนาะ เพราะว่า Ling เชื่อว่าสิ่งสิ่งมันบ่เต็มที่นะ สิ่งคนเวียดเขาเจ้าแบบ ตามที่ว่าคิดตามที่เห็นส่วนหลาย เขาเจ้าจะโกงสิ่งเนาะ เขาจะเฮ็ดสิ่งอ่อน มันก็เลยขึ้นไปฮอดขนาดนั้นนะ Ling คิดว่ามาเวียดนามต้องบ่เชื่อสิ่งปานใดพี่น้อง นี่คือหมากอันนี้เนาะสองหน่วยพี่น้อง โลปลายคิดเอา โลปลาย เกือบโลครึ่งเกือบโลห้า คือเอาเพิ่นขายว่าโลหนึ่งซาวพันเนาะพี่น้องเนาะโลหนึ่งซาวพันก็ประมาณหม้องเอ่อสามสิบบาท ประมาณนี้เนาะอ่าโลหนึ่งซาวพันอ่ามันถึกโลครึ่งเราว่าซาวพันก็เอา <laughs> เพราะว่าเราเห็นเราแบบ แบบคือคนบ่มีเงินเราก็เลยลดให้แหน่หยังหั้นน่ะแล้วก็ประมาณแบบนั้น <laughs> นั่นแหละสิ่งมันต้องสิ่งขี้ตั๋วนะ Ling คิดว่ามันเบิ่งที่เราบายเราก็รู้นะว่ามันบ่ถึงโลพี่นะพี่น้องเชื่อบ่ว่ามันบ่ถึงโลหมากมังกรนี่ คนไทยเราก็เอิ้นหมากมังกรเนาะแคนตาลูปก็บ่รู้ว่าเอิ้นแคนตาลูปกันน่าจะเป็นแคนตาลูปคือกันนั่นแหละหมากมังกรตัวนี้หมากมังกรหมากมังมังกรสีม่วงแหละพี่น้องเอาไปกินตอนแลงตอนแลงเราจะแบบกินอาหารแบบเบาๆกินเป็นพวกหมากไม้อ่าเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันพี่น้องว่า Ling กินหยังมื้อนี้เนาะข้าวเช้ากับข้าวเพลตอนนี้ Ling ก็เตรียมที่จะปาดปลาไว้กินเนาะพี่น้องปาดกินแบบเตรียมไว้ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะล้างแล้วกี้นี่แล้วเราจะปาดเข้าแช่ตู้เย็นเวลากินมันจึงสบายตอนแลงเนาะเราออกกำลังกายแล้วเราก็จึงกินเนาะพี่น้องในหนึ่งวันก็เป็นหยังเนาะช่วงนี้ชีวิตแบบมันบาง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 ๆไว้ชีวิตแบบบางๆบางไงกะหาซื้อแนวมากินกะบ่สู้ได้กินบักไม้ดอกแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็พยายามหันมากินบักไม้หลายๆนะเดี๋ยว Ling จะปาดมังมังกรไปก่อนปาดแบบสวยๆนี่มะมังกรสีนี้พี่น้องปาดออกเบิดเลยนี่ใส่หูไปสวยๆโอ้สีแบบสวยงามเนาะพี่น้องพอได้ฮ่าฮ่า Ling ปาดอ่าหมากแคนตาลูปได้เรียบร้อยแล้วแท้ๆหน้าตาก็จะประมาณนี้รู้สึกว่ามันบ่คือตัวก่อนเลยแล้วรสชาติจะเป็นจั่งใดอืมโอเคอยู่รสชาติแบบว่า Ling เป็นคนบ่มักกินหวานแรงมันบ่หวานเลยแล้วก็คันแช่เย็นมันจะแซ่บกว่านี้แต่ว่ามันบ่หอมมันบ่คุ้มกับเงินที่ซื้อเลยมันบ่หอมมันบ่คือหมากแคนตาลูปที่เราเคยกินนะมันบ่หอมคือแคนตาลูปบ้านเราก็บ่เข้าใจแต่ว่าซื้ออยู่บิ๊กซีน่ะหอมเดะพี่น้องแต่ว่านี่ซื้ออยู่ตลาดบ่คักปานใด <laughs> แล้วก็ Ling จะเก็บไว้กินตอน อ่า ออกกำลังกายแล้ว กินตอนแลงข้าวแลงเนาะ อันนี้ก็แม่นคือหมากมังกรเนาะพี่น้องเนาะ หมากมังกรเป็นสีแบบปอสีม่วงแบบ Ling บ่มักกินสีม่วงเนาะปานใด Ling จะมักกินเป็นสีขาวหลายกว่า รู้สึกว่าสีม่วงมันแบบบ่น่ากิน มันเป็นแบบเป็นตาย้านนะ <laughs> ก็เลยแบบ อ่า อืม อันนี้ก็โอเคมันออกส้มๆ Ling มักเป็นแบบจางๆส้มๆเนาะเป็นพวกหมากไม้เป็นคนแบบบ่มักกินหวานปานใดเป็นพวกของหวานพวกหมากไม้ Ling จะบ่กินหวาน แต่ว่าของคาว Ling น่ะกินแบบออกหวานๆนะต่ออย่าหัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลดความหวานลงแล้วพี่น้อง แซ่บเนาะเดี๋ยว Ling จะไปแช่ตู้เย็นไว้ <laughs> Ling จะกินข้าวเอาอีมีหยังเข้าตานี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าช่วงนี้ก็แบบว่างๆก็หาเมนูสุขภาพตัวเองมาเนาะก็พยายามออกกำลังกายแล้วก็กินแบบเป็นพวกหมากไม้แหน่เมื่อก่อนน่ะ Ling อะจะบ่กล้าซื้อหมากไม้เดี๋ยวนี้ กล้าซื้อหมากไม้มากินเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าหมากไม้ระดับมีแต่หกเจ็ดสิบระดับแสนเนาะพี่น้องเนาะจึงสามารถแตะต้องมันได้แต่ว่าคันซื้อระดับ เอ่อร้อยสองร้อยบาท แต่ว่าเราก็คุ้มกินหลายๆมื้อนะพี่น้อง Ling ก็เลยกล้าซื้อเมื่อก่อนน่ะบ่กล้าซื้อใดซื้อซี้นหมูมากินหั้นก็มีแต่ซาวพันดงประมาณสิบบาทกว่านั้นสิบบาทสิบห้าบาทเท่านั้นซื้อมากินนะพี่น้องมาเฮ็ดกินแต่ละคาบแต่ว่าเดี๋ยวนี้ Ling ก็พยายามซื้อหมากไม้มากินหลายหยังแบบรู้สึกว่าเป็นเน้นพวกหมากไม้หลายกว่าหยังหั้นน่ะ เพราะว่าซื้อกินเดะมันสิบ่ได้กิน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยว Ling จะมากินข้าวว่า Ling ได้หยังกินเนาะช่วงอาหารตอนเพลเนาะ ตอนเช้า Ling จะกินไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ตอนเพล Ling ก็จะกินเป็นพวกข้าวไปซื้อข้าวกับข้าวมากินกล่องข้าวนะ แล้วก็ตอนแลงก็กินเป็นพวกหมากไม้แล้วก็ออกกำลังกายไปนำแล้วก็ อันนั้นแหละ <laughs> เบิ่งหนังหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Ling เอาไปเก็บเข้าตู้เย็นก่อน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน นี่ก็คือหน้าตากล่องข้าวของเราในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ Ling ก็กินเป็นปลาหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็ขั่วยอดบักบวบเนาะ แล้วก็ขั่วผักกาดดอง <laughs> กล่องนี้ซาวพันดงก็ประมาณหม้องสามสิบบาทนะพี่น้องซาวกว่าสามสิบบาท บ่ถึงสามสิบบาทประมาณหม้องซาว ซาวเจ็ด ซาวแปด ซาวเก้ากว่ากว่าหรือซาวแปดกว่ากว่าเนาะเกือบสามสิบบาทต่อกล่องก็โอเคเดะพี่น้องเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านแบบร้านข้าวธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเป็นร้านข้าวธรรมดา แบบร้านข้าวบ่ไฮโซคันร้านข้าวไฮโซแบบระดับเกรดไปอีกหนึ่งก็แม่นเอ่อสามสี่สิบสี่ห้าสิบประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเราก็กินเป็นแบบธรรมดาก็โอเคละแล้วก็จะมีเป็นน้ำซุปให้พี่น้องน้ำซุปอ่าผักซื่อๆน้ำซุปผักปังแล้วก็น้ำปลาใส่หมากพริกไผมักกินเผ็ดก็โอเคเนาะ <laughs> ปลาหมึกก็บ่แม่นปลาหมึกธรรมดาเดะพี่น้องปลาหมึกยัดไส้อีก <laughs> มาเด้อพี่น้องกินนำกันเนาะมื้อหนึ่ง Ling สาวลาวก็กินข้าวคาบหนึ่งว่าซั้นซะกินข้าวคาบหนึ่งนี่ปลาหมึกของเขาหมึกอ่าตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าจะหั่นแบบนี้อุ๊ยน่าสงสาร <laughs> กินข้าวจะบ่เว้าเรื่องสงสารเนาะเพราะว่ามันจะบาปเราอีตูนเราไปเรากินไปเราบ่ต้องเว้าพี่น้องก็กุ้งก็ไซซ์แบบไซซ์ เอ็กซ์ เอส <laughs> ก็ใหญ่อยู่ก็โอเคแหละกล่องหนึ่งซาวอ่าซาวกว่ากว่าสามสิบบาทสิเอาหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะกุ้งนี่กินแบบบ่ปอกเปลือกเลยพี่น้องกินแบบอ่ากินได้เลยนะเพราะว่ามันกรอบกรอบอืมรสชาติก็แบบหวานหวานนัวนัวโอเคเนาะพี่น้องเนาะข้าวก็แบบอ่อนนุ่มก็ Ling ก็คิดว่ามันคุ้มนะแต่ว่าร้านมันก็สิแบบว่าร้านทั่วไปร้านน้อยน้อยแคมทางบ่แม่นร้านใหญ่ร้านแบบกรรมกรกินน่ะประมาณนั้นเนาะบ่แม่นร้านแบบอิหยังแต่ว่า Ling ว่ามันแซ่บอืมมาเลยพี่น้องอืมจะเป็นก้านยาวอืมกินบ่ได้มันหยามันแก่เราก็ถิ้มไปชีวิตมื้อหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้ก็แบบธรรมดาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายก็มีแต่ว่างว่างก็อ่านบทเรียนเล่นนำแล้วก็อ่ากินข้าวออกกำลังกายอยู่แต่ห้องบ่ได้ไปไสเพราะว่าไปเล่นก็บ่ได้ไปนะอากาศมันร้อนนะพี่น้องอืม เดี๋ยว Ling ก็ขอตัวลากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง บาย ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Ling สาวลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะให้ Ling ได้เฮ็ดคลิปเนาะแล้วก็ <laughs> บักทุเรียนยังบ่ทันได้คุ้มซ้ำพี่น้องยังบ่คุ้มเลยบักทุเรียนเพียบ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปบักทุเรียนห้าร้อยบาทพี่น้องห้าร้อยบาทหน่อยหนึง <laughs> ไปเบิ่งเด้อพอได้ Ling ได้ค่ะบักทุเรียนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณได้ที่รับชมได้รับฟัง Ling สาวลาวกำลังออกกำลังกายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้แบบว่า <laughs> มีเวลาลดน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> เฮาว่างเฮาก็เลยออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังแบบว่าใช้ชีวิตหนึ่งเนาะก็เออชีวิต <laughs> เมื่อยพี่น้อง <laughs> หายใจปึ๊บๆกำลังออกกำลังกายหน้าแดงเบิดแบบว่า ในมื้อหนึ่ง Ling เฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ออกกำลังกายแล้วแล้วหน้าตาก็แบบ ประมาณนี้ <laughs>